สวยจริงคนนี้นาว-ทิสานาฎพิสูจน์ความปังใส่ชุดไทยขึ้นกล้องมาก ขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักคนล่าสุดของช่อง7เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนาว-ทิสานาฎสอนศึก แฟนสาวของพระเอกหนุ่มนิววงศกรปรมัตถากรสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ย ที่นาว-ทิสานาฎแสดงนำนั้นเพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างมาก แถมเรตติ้งตอนจบก็พุ่งสูงปรี๊ดยอดคนดูไลฟ์สดทะลุหลักแสนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของนาว @นาว_ทิสานาฎ นาว-ทิสานาฎได้โพสต์ภาพของตัวเอง แต่งชุดไทยเต็มยศ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าเรียบร้อยกันสักนิด สักหน่อย หลังจากที่ปล่อยภาพออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์บางส่วนค่ะ สวยมากค่ะ ละมุนมาก สวยเกินไปแล้วคนนี้ สวยมากรักเลย สวยที่สุดเลยค่ะ So beautiful พี่นาว สวยมาก สวยจริง สวยอีกแล้ว ขอขอบคุณภาพ IG นาว_ทิสานาฎ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ